สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟนะคะ Pocket Edition เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ Alpha นะคะ เซิร์ฟของพิปเปอร์นะคะ วิธีเพิ่มเซิร์ฟค่ะเหมือนเดิมค่ะ กด play นะคะ กด new ค่ะ กดข้างๆ adventure นะคะ ชื่อเซิร์ฟค่ะ เอออะไรก็ได้นะ เราขอเป็นชื่อจริงๆเลยแล้วกัน ถ้าจำไม่ผิดนะ กด survival นะคะ ไอ พี นะคะ C หนึ่งแปดเจ็ดสี่แปด dot L W E T dot C dot C C นะคะ Port ก็เหมือนกับข้างบนค่ะ หนึ่งแปดเจ็ดสี่แปดนะคะ กด done แล้วก็ add server ไปค่ะ <coughs> ถ้าคุณเห็นเซิร์ฟเวอร์ไม่ on นะคะ คุณก็กด back แล้วก็ play ใหม่นะคะ แล้วคุณก็ตั้งชื่อให้ดีค่ะ แล้วคุณก็กด play แล้วเข้าเซิร์ฟเลยค่ะ เข้ามามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็คือ spawn นี่เองนะคะ ก็มันก็จะเกิดตรงบล็อกสีแดงๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ ก็จะมีตัวคราฟอยู่ทั้งสี่มุมเลยนะ อันนี้ก็คือแบบ ไลน์ แอดมินนะคะ ก็คือ Chopper Roso หรือ เอฟ ซี Per นะคะ YouTube ช่อง Chopper Roso Channel นะคะ แอดมินก็มีคุณเปอร์ โอ พี ก็ God Show โอ พี Half Channel ก็อะไรประมาณนี้ โอโอค้างแป๊บหนึ่ง <coughs> ขออภัยนะคะ เป็นปิดน้องค่ะ แป๊บนึง มันมันมัน แตกตรงนี้นะ ค่ะมาสร้างตรงนี้ โอ พี ของอันนี้ YouTube ของคนนี้ก็คืออันนี้ เออ อ่านไม่ออก ตรงนี้ก็คือแบบ Welcome to จี ที เอ ซี เอ็น ไอ วี ค่าอะไรต้นนี้ นี่คือเซิร์ฟ จี ที เอ ซี เอ็น ไอ วี ขอให้สนุกนะคะ นี่ก็คือเราจะขยายไปเรื่อยๆ อย่าพิมพ์ไทยกับเปอร์ ก็คืออย่าพิมพ์ไทยกับคนนี้นะคะเนี่ย คนชื่อข้างบนสุดนะคะ เขาอ่านไม่ออกอะไรเงี้ยมั้ง ก็รอบๆก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีทั้งหมดสี่ทางนะคะ ก็ ก็ตอนนี้ก็มีคนเข้าเซิร์ฟอยู่ทั้งหมดห้าคนนะคะ ตอนนี้ก็คือ อะไรสักอย่างหนึ่ง สมมติคุณซ่อนใช่ไหมคะ แล้วมันอาจจะมีคนมาฆ่าคุณก็ได้นะคะ คุณก็ฆ่ากลับ อันนี้น่าจะเป็นคุกมั้ง อันนี้ก็คือเอาหมดตึกเลย ไม่รู้สิขอไม่เข้าแล้วกัน อันนี้คา คาแคร์ คาแคร์นะคะนี่คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน และตรงนี้ก็คือ เอ่อ ป้อมนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นป้อมปราการในวันนี้ปะ แล้วตรงนี้นะคะ ไปอีกทางหนึ่ง <coughs> เอาทางไหนกัน ทางนี้ก่อนละกัน ตรงนี้น่าจะเป็นบ้านนะคะ บ้านประมาณนี้เขาไม่เข้ากันมันโล่งมาก ตรงนี้ อัน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแบบ ตรงนี้น่าจะเป็น เอ่อ ขอขึ้นไปดูกันหนึ่ง เป็นห้องสมุดมั้ง น่าจะใช่นะคะ เห็นสมุดเต็มเลย แล้วก็ ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นรถนะคะ ก็ทำได้สวยดีนะคะ ต่อไป ตรงนี้ก็เป็น อันนี้น่าจะเป็นบ้านนะคะ ไม่มีอะไรเลย ตรงนี้ก็คือพันไม้นะคะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวแล้วกัน มันมีจุดนี้ค่ะ ตรงนี้มันคือพืชผักต่างๆค่ะ ก็จะเป็นเหมือนผักสวนครัวนะคะ นี่ก็คือแตงโมเป็น อันนี้ก็คือฟางข้าว อันนี้เป็นแตงโม อันนี้เป็นฟักทองนะคะ กระบองเพชรนะคะ คุณอย่าไปชนมันนะคะ มันเลือดลดได้นะคะ นี่เป็นฟักทองเอาไปคราฟกับทอดนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นพันไม้ค่ะ ก็ มันข้างหลังของพันไม้ก็จะเป็นวาร์ปนะคะ ก็จะมี home zone กับเกมนะคะ ขอไปดูเกมก่อนนะ เกมคืออะไรเอ่ย ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนกิจกรรมกระโดดแต่ประมาณนี้นะคะ ก็ตรงนั้นก็คือ spawn นั่นเองนะคะ โอเคกลับ โอ้โห ลอยได้เลยนะคะ อีกวาร์ปหนึ่งเป็นวาร์ป home zone อีกวาร์ปหนึ่งเป็นวาร์ป home zone นะคะ ไปดู home zone home zone ก็จะเป็นเหมือนแบบที่สร้างบ้านนะคะ นี่สำหรับ player นะคะ นี่ก็คือต้นไม้ ตัดไปสร้างบ้านก็จะแบบนี้ โอ้ย ตกโลก ทำไมมันตกโลกอะ <laughs> แป๊บหนึ่งสมัครใหม่ ไปใหม่แป๊บหนึ่ง ตกโลกตายแล้ว ทางนี้ทางนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูโซ home zone ใหม่นะ มีความผิดพลาดเล็กน้อย ตรงนี้น่าจะเป็นแบบ อันนี้ก็คือกิจกรรมกระโดดนะมันมันข้างกันเลยนี่ ข้างของโซนเลย ก็อันนี้ก็ตัดไม้แล้วก็สร้างบ้านแถวๆนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ โอ้นี่ค่ะ คือแอดมินนะคะ กลับก็กดป้ายเดิมนะคะ แล้วมันก็จะวาร์ปมาที่ spawn อ่ะเดี๋ยวให้ดูป้อมเมื่อกี้ก่อนเลย อันนี้เราไว้ขังคนเกรียนนะคะ เนี่ยให้ดูป้อมเมื่อกี้แป๊บนึง อยู่ไหนอะที่มันมืดๆเมื่อกี้ ไม่ใช่ อยู่ตรงนี้แหละเออ มันมืดมาก ข้างบนมีไหม น่าจะเป็นแบบจุดชมวิวมั้งคะเพราะมันสูงนะ โอเคก็เป็นแค่นี้แหละ ก็ถือว่าเป็นเซิร์ฟที่สวยนะคะ ก็วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ อย่าลืมเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้นะคะ ไอ พี เดี๋ยวให้ข้างล่างคลิปนะคะ บ๊ายบาย